ก็สวัสดีนะสายตกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เป็นทริปตีปลาช่อนข้างทางนะครับ หมายปลายทางบ้านแพ้วนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหนอนยางลุงแซมนะครับ แล้วก็คัน นะครับ เป็นปิ้นดิเลกนะครับ เวท7-14นะครับ กับรอบอาบูโปรแม็ก3นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับนะว่าจะมีผลงานให้รับชมมากน้อยแค่ไหนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ โอเคครับลุยเลยครับ
บินขึ้นสูงไปบนนภาแล้วเปิดตามองกลับลงมาฉันเกิดคำถามว่าทางชีวิตที่เกิดมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคำถามยังค้างในใจอยากรู้ผู้คนมากมายเดินผ่านไปต้องการอะไรแสวงหาความเจริญก็พากันเดินไปสุดขอบชีวิตเกิดมาทำไมไม่เคยจะค้นหาคำตอบอำนาจเป็นตัวนำเขาอยากจะร่ำจะรวยกันจังจึงถอดชีวิตมาเดิมพันไม่สนใจเดือนตะวันหรือว่าลมหายใจไม่นานมันก็หมดความจริงไม่สนใจเขาเอามายามาบังมาบดเวลาก็เหมือนลมที่พาชีวิตมาชื่นชมได้เดินได้วิ่งในโลกกลม You are welcome ทั้งมีชีวิตไม่เคยมันคงจะสะสมกันไปทำไมจะแบ่งชนชั้นจะแข่งขันไม่แบ่งปันแล้วมันจะดียังไงใครที่กำหนดก็มนุษย์ทั้งหมดไว้ทั้งกฎหมายทั้งทำร้ายและในสุดท้ายก็ตายหมด
กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว โอ้โห เล็กจัดนะครับ ถือว่ารอดนะครับ หนอนยางลุงแซมนะครับกับปลาช่อน ใส่ป๊อกเลยวัดลอยขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวปิ้น ไป ร้อย ดุชิบหายเลย เหยื่อเดี๋ยวจะเกี่ยวเหยื่อหน่อย แดดจี๊ดๆนะครับเดี๋ยววันนี้ใช้สี นี้ครับ แต้มแรกนะครับใส่ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรปล่อยไป วิธีเกี่ยวเหยื่อนอนยางนะครับนี่ครับเกี่ยวที่ปากแล้วก็ทะลุโคน แล้วก็วัดนะครับแล้วก็ ดันขึ้นไปชึบ ดันนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ซ่อนคมนะครับ ชึบเรียบร้อยครับ
สมมุติขึ้นมา
พร้อมตกครับเท็กซัสครับ
ลืมว่าลมหายใจไม่นานมันก็จากอะไรที่สำคัญในโลกนี้ที่เธอจะฝาก ตามหัวใจหรือตามคนหมู่มากเลือกเอาเองจะอยู่ง่ายหรืออยู่ยากตัดสินใจ ใหญ่ต้องกลัวในเมื่อสักวันชีวิตก็สิ้นสุดบินขึ้นไปในเมื่อชีวิตเธอเองยังไม่หยุดสร้างเรื่องราวแบบที่เธอคิดว่าดีจากตัวตนจากส่วนลึกจากเส
อุ้ยเฮ้ยกัด โอ้นึกว่าลงปุ๊บกัดปั๊บไม่ใช่ไอ้เหี้ยปลามัน คิดเองครับ
รี
<laughs> ไอ้เหี้ยนึกว่าปลากัดเห็นแต่มันขึ้นมากัดน้ำนะครับแต่มันโดนสายผม คิดเองผมขอโทษ เอาไว้เป็นแหน่ ไม่หนานะครับ ไม่รู้มีสาหร่ายหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่รู้จะมีปลาด้วยเปล่างวดที่แล้วโดนไปเยอะ6ตัว แล้วงวดที่แล้วน้ำมันตื้นไงมันหาตัวง่าย โอ้กัดอีกแล้วนะกัดต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนๆ ขึ้นมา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 ก่อน ขึ้นมาก่อน ใจเย็นๆอย่าลนครับอย่าลน เย็น เนี่ยกัดแล้วกัดแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหแม่งกระชากเลย ไอสัตว์ โอ้แม่งเดือดจัด กัดกระชากคันเลยครับ เจ็บแม่ โอ้โหเฮียแม่งเดือดจัดปลา ตัวไม่ใหญ่นะแต่แม่งกัดกระชากคันเลย เรียบร้อยนะครับหาตัวแล้วนะครับ สวยงามครับไอช่อนไซส์ ก็กำลังดีครับกำลังสวยครับ นี่นะครับหนอนยางลุงแซมนะครับ Texas rig นะครับ ลากเร็วนะครับเป็นเหยื่อผิวน้ำได้นะครับลากช้าเป็นใต้น้ำได้นะครับ สวยงามนะครับแต้มแรกนะครับไปลงถัง หลอนเว้ย ปลากดนะครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับโอ้โห ว่ายย้อนไอ้เหี้ย ว่ายย้อนมานะครับวัดเลยไม่จังเลย โอ้เสียดายไซส์ดีด้วยนะ ไม่กัดเลยไอ้ห่าเอ้ย เดินมาถึงเข็ดเลย ตามมาตามมาตามมา ตามมา โอ้ ไอ้สัตว์ แล้วตามมาตามมา โอ้ ปลาพวกนี้เป็นเหี้ยชอบว่ายย้อนไม่รู้ ไอ้สัตว์สายสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้สายสวยนะครับนะหนอนยางลุงแซมนะครับ โอ้ สายเป็นโลนะครับเกือบโลได้ตัวนี้สวยงามเลยครับนะ ไอ้เหี้ยปลาพวกเหี้ยเป็นนี้เป็นปลาพวกนี้เป็นเหี้ยอะไรนะครับชอบว่ายย้อนมาไอ้เหี้ยแม่ง เมื่อกี้วัดแทบไม่อยู่นะครับดีนะถอยหลังพอดี สวยงามเลยครับนะ ไปลุยกันต่อ มีกวดมานะครับ จริงมีกวดมาอย่างนี้นะครับ ไอสัตว์ตกใจหมด แม่ ตกใจเลย กวดมาหนึ่งข้างหน้าเลย ไปแล้วครับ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นะสายวิ่งมาแล้วนะ กอให้ตึงนะครับไอสัตว์มันกระชากหลุดไปเลยครับ เสียเหยื่ออีกแล้วนะครับ เรียบร้อยหลุดอีกแล้ว มันคลายก่อนครับมันกระชากแล้วผมไม่ได้วัดส่วนผมไม่ได้กดฟรีสปูลไง โอ้ยปลาพวกนี้นี่มันฉลาดฉลาดคลายก่อนนะ ก่อนผมจะวัด มันก็เลยไม่อยู่ ไปแล้ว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  ขายแล้ว ไม่ขายนะครับไอ้สัตว์ ขึ้นมาจนได้เวน นี่นะครับนะ หนอนยางลุงแซมนะครับนะกับปลาช่อนนะครับ ไซส์กำลังดีนะครับล่องสวนมะพร้าวนะครับนะ นี่ครับตกแบบไอ้เท็กซัสนะครับนะ สวยงามนะครับแต้มที่4นะครับ ตกเลยฝนจ้า กัดข้างหน้าเลยกัดข้างหน้าเลยวัดส่วนไปดิ กัดข้างหน้าเลย ไม่ต้องวิ่งครับ นี่นะครับ หนอนยางลุงแซมนะครับกับไซส์ขีดนะครับ2ขีดนะครับ ไปอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนหมายไปไหนเลยนะยังอยู่หมายเดิมนะครับ4ตัวแล้วนะครับนะ สวยงามนะครับวันนี้ Texas Rig นะครับทำงานแล้วครับ Texas Rig วันนี้นะครับเป็นผลดีนะครับ โอเคนะครับ แต้มที่4ครับกับหมายเดิมนะครับ สัตว์ แรงก็เป็นอย่างนี้เหี้ยอะไรหลุด คุย นี่ ฝนตกฝนตกต้องหาที่ร่มหลบก่อนนะครับเดี๋ยวขอตีสักสองไม้ให้มันตกแรงค่อยก้าวค่อยไป โอ้กัดอีกแล้ว ยังอยู่นะครับ ยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่คลายเลยครับไม้เดียวอยู่ครับ โอ้หมดเลย คือเมือบเยี่ยมไปแล้วครับ ส่งน้ำไปหน่อยครับ หยุดเฉยฝน กัดอีกแล้วนะครับ กัดอีกแล้วนะครับ อยู่แล้วครับ เล็กจริงครับเล็กจริงตัวนี้ เล็กจริงเลยครับ นี่นะครับตัว เล็กนะครับแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับวันนี้เก็บหมดครับผมครับสวยงามนะครับนะ หนอนยางลุงแซมอีกแล้วนะครับ แต้มที่5กับหมายเดิมนะครับแต้มที่6กับหมายที่ผ่านมานะครับ <laughs> อยู่นะ อยู่อุ้ย ขาดเลย เรียบร้อย ไงดีวะ ยังอยู่เลยนะ โอ้ยขี้แม่งเอ้ยขาดเลยว่าแล้วโดนขาดจนได้ สวย มีตัวกัดแน่นอน เป็นที่ร่มด้วย นะผมบอกแล้วมีตัวกัดแน่นอน ตัวใหญ่ด้วยเฮีย ว่ามันเป็นที่ร่มป่ามันแอบ อย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด เรียบร้อย นี่ครับนอนยางลุงแซมนะครับ วันนี้ใช้เทคนิคแบบเท็กซัสนะครับนอนยางลุงแซมนะครับ ปลาบ้านแพ้วนะครับกัดดีมากครับ สวยเลยครับตัวนี้ ผมบอกแล้วหมายมันสวยทีแรกมันอยู่ที่สองก็ต้องอยู่ อย่าโดดอย่าดิ้น โอ้ยคือไอ้สัตว์ ตัวใหญ่ด้วยเฮีย ขึ้นแล้ว สัตว์ ตัวจนได้ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขึ้นเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับหนอนยางลุงแซมนะครับ กลับมาซ้ำหมายเดิมตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ หมายนี้ได้ไป3ตัวแล้วครับเนี่ยตรงหน้าโรงงานไอ้มะพร้าวเนี่ย สวยงามครับ ไปเก็บใส่ดี ลองไล่ดูครับ กัดเลยครับ กัดเลยครับกัดเลยครับกัดเลยครับ อยู่ไหมอยู่ครับ อยู่เลยครับ บ้านแพ้วนะครับ นี่นะครับ เหยื่อตัวเดิมนะครับ หนอนยางลุงแซมนะครับกับช่อนบ้านแพ้วนะครับ นะครับ หมายนี้นะครับ มาทุกรอบได้ทุกรอบนะครับวันนี้ขอลองหน่อยได้ปะ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ จะมีตัวให้เล่นหรือเปล่าต้องลองนะ อันนี้ติดกับถนนเลย สายก็จะหมดแล้วนะครับขาดบ่อยวันนี้ขาดโคตรเยอะ หมายนี้นี่มา2รอบก็แวะ2รอบนะครับได้ตัวทุกรอบเลยหมายนี้ แต่วันนี้ไม่รู้มีตัวเปล่า ฝั่งนี้ไม่เคยได้นะต้องลองดูมีป่ะ เฮ้ยมีคอกมีคอก มีคอกนะครับมีคอกนะครับ คอกใหม่ด้วยคอกยังแดงอยู่เลย มีคอกนะครับอุ้ย ตัวดีเลยครับ โอ้ย เรียบร้อย ตัวดีเลยนะครับ หรือว่าไม่โดนนะครับ สงสัยไปนิดนึง กระชากไปเลยครับ นี่นะครับไซโลนะครับกับหมายนะครับช้อนข้างทางนะครับบ้านแพ้วนะครับ ตกด้วยหนอนยางลุงแซมนะครับตกแบบเท็กซัสนะครับวันนี้นะครับ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับวันนี้ได้เยอะมากเลยครับวันนี้รวยนะครับสวยงามครับนะ กระเด็นนะครับหนอนยางครับ สวยงาม จะกลับบ้านอยู่แล้วครับ ตรงนี้ที่ขาด กัดนะครับ กัดนะครับ ลอยขึ้นมาเลยครับ กัดข้างหน้านี่ครับลอยขึ้นมาเลยครับ เก็บหมดครับเก็บหมดปลาเกลือสวยครับ หมาย กลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับนี่ครับล่องสวนไปเก็บ ไอ้สัส พอจะกัดไอเวน กัดนะครับตรงนี้มีช็อตได้ตัวหนึ่งตัวนะครับ กลับเลยเฮ้ย หมดเวลานะผมต้องกลับไปทำงาน ร้อยขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นฝั่งอีกแล้ว ขึ้นฝั่งอีกแล้ว กระโดดเลย กระโดดเลย ไอ้สัส ดิ้น อย่าดิ้น นี่ครับ กลับเลยนะครับกระโดดเลยครับหนอนยางลุงแซมนะครับวันนี้นะครับ วัดลอยทุกตัววันนี้ไซส์เนี้ย <laughs> สวยงามครับ ไม่ติดเบ็ดด้วยนะมันอมอยู่ผมวัดมันกระโดดขึ้นมาตาม จำ สวยงามครับผมนะ นี่นะครับผลงานนะครับ นี่หนอนยางลุงแซมนะครับวันนี้นะครับคนเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยว ปิดคลิปแล้วครับต้องไปทำงานต่อ ฝากไว้ด้วยนะครับหนอนยางลุงแซมนะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับ1ซองบรรจุ6ตัวนะครับราคา60 บาทนะครับ โอเคครับนะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไป